เอาละฮะก็สวัสดีเหล่าคนโสดทุกท่านด้วยนะครับพบกับความหวานสามีภรรยาเช่นเคยในเรื่องยังไงภรรยาผมก็น่ารักตอนที่สิบถึงตอนสิบเอ็ด ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากห้องนาสะเกิดไฟไหม้เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากคานาเมะทันทีโดยการให้ไปอยู่ที่นั่นชั่วคราวและที่นั่นอายะก็รู้เรื่องที่นาสะแต่งงานเรียบร้อยแล้วด้วยแต่เขาก็ทำใจได้นิดนึงแต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือ True Wallet ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยโอเคเข้าเรื่องเปิดเรื่องมาผัวเมียภรรยากินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยเลยจนคานาเมะเอาเมลอนมาให้นั่นทำให้ยิ่งมีฉากหวานเพิ่มมาอีกนั่นคือการป้อนเมลอนนั่นเองไอตอนแรกซึกาสะก็ปฏิเสธนี่แหละเพราะมันน่าอายเกินไปแต่เจ้านาสะเนี่ยสิบอกว่าอยู่สองคนแล้วอยากทำอะไรหลายๆอย่างที่มันน่าอายน่ะและก็นั่นแหละทำให้ซึกาสะยอมใจให้สามีป้อนเมลอนแต่โดยดีอืมเมื่อเวลาผ่านไปสักพักเจ้าของอพาร์ตเมนต์เก่าได้โทรศัพท์มาแจ้งข่าวว่าเขาจะให้เช่าบ้านใหม่ได้แต่พื้นที่ที่นั่นยังสร้างไม่เสร็จถ้าตกลงเขาจะเก็บค่าเช่าทีหลังไม่เก็บค่ามัดจำไม่เก็บค่านายหน้าถือว่าเงื่อนไขดีทีเดียวเมื่อทราบดังนั้นเขาจึงไปแจ้งให้ซึกาสะทราบทันทีและเดินทางไปดูแบบจำลองบ้านหลังใหม่ว่ามันเป็นยังไงและนี่ก็คือแบบจำลองบ้านเช่าหลังใหม่ที่นาสะจะตกลงเช่าจะเรียกว่าบ้านก็ไม่ได้น่าจะเรียกคอนโดซะมากกว่าพอทั้งสองมาถึงปุ๊บซึกาสะก็แปลกใจมากจะใช่บ้านหลังนี้จริงๆหรอมันเวอร์เกินไปพวกเขาเลยลังเลอยู่พักใหญ่จะเข้าไปดีไหมข้อมูลอาจผิดพลาดก็ได้สุดท้ายแล้วทั้งสองก็เข้าไปอยู่ดีไหนๆมันก็มาแล้วความหรูหราในห้องเนี่ยถือว่าเข้าขั้นดีเลยทีเดียวทั้งห้องน้ำทั้งห้องนอนทั้งห้องนั่งเล่นแม่นี่มันคอนโดสิบล้านชัดๆตกเย็นมาถึงช่วงเวลากลับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็แจ้งข่าวมาอีกครั้งข่าวครั้งนี้ปรากฏว่าห้องที่นาสะไปเยี่ยมมานั้นมันคือข้อมูลผิดพลาดที่ให้ไปจริงๆส่วนนาสะก็พอทราบอยู่แล้วว่ามันผิดพลาดแต่สักวันเขาจะทำให้ซึกาสะจังอยู่ในบ้านแบบนั้นให้ได้แต่สำหรับซึกาสะจังแล้วไม่ว่าที่ไหนเธอก็อยู่ได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่อยู่แล้วภูมิอกภูมิใจบ้านหลังเล็กอยู่แล้วอบอุ่นกับคนที่รักบ้านหลังเก่าๆที่ให้แบ่งปันความยากลำบากด้วยกันบ้านก็คือที่พักใจที่ไหนมีนาสะคุงที่นั่นคือที่ฉันสามารถกลับไปได้นี่นานี่คือคำพูดของเธอที่บอกนาสะไปช่างเป็นคำพูดเหมาะสมเป็นนางเอกเรื่องนี้จริงๆถัดเช้ามาอีกวันระหว่างคานาเมะกำลังทำงานกวาดโรงอาบน้ำตามปกตินั่นเองซึกาสะก็เข้ามาอาสาช่วยอีกแรงทั้งคู่ก็ทำงานกันปกติไปจนมาถึงงานเผาฟืนคานาเมะก็เล่าเรื่องนาสะช่วยที่นี่ไว้อย่างไรบ้างทั้งเรื่องวางแผนระบบท่อน้ำใหม่การลดต้นทุนไปใช้ฟืนทำให้โรงอาบน้ำนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งและเธอก็ขอบคุณซึกาสะจังที่ช่วยนาสะผู้มีพระคุณไว้ได้ส่วนทางซึกาสะเองก็รู้สึกดีเช่นกันที่ช่วยนาสะในครั้งนั้นได้ เธอบอกด้วยนะว่าที่ช่วยนาสะครั้งนั้นหัวเธอแตกและหน้าอกฉีกขาดด้วยเรียกได้ว่าตอนนั้นเธอเนี่ยอาการสาหัสพอตัวเลยแต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลอยู่ดีพอมาถึงตรงนี้ผมก็พอเดาได้แล้วว่านางเอกเนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์จริงๆนั่นแหละ ตกค่ำมาเป็นช่วงเวลาของสองผัวเมียซึกาสะก็ถามนาสะอยากทานอะไรในพรุ่งนี้หรือเปล่านาสะก็ตอบอยากกินแกงกะหรี่แต่ทว่าวัตถุดิบในการทำมันไม่พอทั้งสองจึงต้องไปซื้อของข้างนอกด้วยกันก่อนจะไปนั้นคุณแม่ของคานาเมะเนี่ยแนะนำเส้นทางให้นาสะมาเส้นทางสวนสาธารณะซะเพราะช่วงดึกๆที่นั่นคนผ่านน้อยมากๆจนสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้คือคุณแม่เขาหมายถึงที่นั่นสามารถจูบหรือกอดอะไรได้ประมาณนั้นแหละเพราะคนมันน้อยซึ่งการบอกเส้นทางมาอย่างนี้มันก็เหมือนชี้โพงให้กระรอกนะสิช่วงที่นาสะกำลังกลับจากซื้อของนั่นเองพี่แกพาซึกาสะจังมาเส้นทางนี้ทันทีซึกาสะเองก็รู้เลยว่านาสะจงใจมาเส้นทางแบบนี้นางก็ถามไปว่าจริงๆเลยพาสาวมาที่แบบนี้ตั้งใจจะทำอะไรกันแน่นาสะก็ตอบกลับเลยว่าอยากจูบเป็นคำขอที่ตรงจริงๆซึกาสะก็ยอมให้จูบแหละแต่ทว่าทั้งคู่กินซาลาเปามามันมีกลิ่นกระเทียมอยู่เธอเลยไม่มั่นใจสักเท่าไหร่จึงขอเลื่อนจูบไปเป็นวันหลังแทนนาสะนี่หงอยไปเลยจากนั้นคุณเธอก็หันไปชมบรรยากาศว่าที่นี่เนี่ยมันช่างเงียบสงบจริงๆรู้สึกเหมือนโลกนี้มีเพียงแค่เราสองคนเท่านั้นเองอะไรประมาณนี้แหละขณะที่เธอพูดไปนาสะที่ยืนอยู่ข้างหลังก็รู้สึกคิดขึ้นได้ว่าถ้าตัวเขาจูบไม่ได้ก็ขอกอดแทนละกันพี่แกเลยพุ่งไปกอดภรรยาทันทีการกระทำเช่นนี้ทำให้ซึกาสะตกใจเขินอายมากๆและก็ดูเหมือนมือนาสะจะจับผิดที่อยู่ด้วยระหว่างที่นาสะกอดไปมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเจ้าสาวที่กอดอยู่นั้นร่างกายเธอมันช่างฟูฟ่องนุ่มนวลเหลือเกินส่วนคนที่โดนกอดก็ไม่ได้ว่าอะไรแม้ว่ามือนาสะจะจับผิดที่ก็ตาม นาสะก็ถามความรู้สึกของซึกาสะไปว่าการที่เธอมาแต่งงานกับเขารู้สึกยังไงบ้างเธอก็ตอบกลับไปว่าทำให้รู้อะไรหลายๆอย่างทั้งหัวเราะทั้งตกใจจนมีความรู้สึกหลากหลายอยู่ข้างในทำให้ฉันสื่อถึงนาสะคงได้หลากหลายอารมณ์นี่คือความรู้สึกที่เธอบอกกับนาสะไปจากนั้นทั้งคู่ก็กอดกันอย่างดุจดื่ม ตอนที่สิบเอ็ดตัดมาช่วงเช้าจิโตเซะได้เดินทางมาหาพี่สาวที่บ้านแต่พวกเธอก็พบว่าที่นั่นได้หายไปหมดแล้วเหลือเพียงอุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นออโรราจึงอธิบายให้จิโตเซะฟังว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดไฟไหม้พอจิโตเซะรู้เรื่องเข้าเธอก็รู้ได้ทันทีว่าพี่สาวเธอต้องปลอดภัยแน่ๆไม่เป็นอะไรหรอกแต่เธอเป็นห่วงพี่เขยมากกว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าออโรราจึงอธิบายอีกครั้งนาสะน่าจะอยู่กับภรรยาตัวเองที่จังหวัดนาราพวกเขาปลอดภัยหายห่วงค่ะซึ่งคำพูดนั้นทำให้จิโตเซะรู้สึกโล่งใจมากที่พี่เขยไม่เป็นอะไรแต่ด้วยความซึนเดเระนั่นแหละเลยไม่ได้แสดงท่าทีออกมามากนัก และแล้วระหว่างที่จิโตเซตามหาคุณพี่อยู่นั่นเองซึกาสะก็โผล่เข้ามาพอดีเธอจึงถามที่อยู่ใหม่ของพี่สาวว่าอยู่ที่ไหนซึกาสะก็โม้ไปเลยว่าอยู่สาธารณะที่นี่นี่แหละและด้วยที่จิโตเซเชื่อคนง่ายมากๆนางก็หลงเชื่อจริงๆนะสิว่าพี่สาวอยู่ตรงนี้และอาศัยที่นี่แถมซึกาสะยังบอกอีกนะว่าติดตั้งท่อแก๊สแล้วด้วยลองเข้าไปดูสินางยังเชื่อเข้าไปดูอีกแน่แม่จริงๆเลยเด็กคนนี้ช่วงเวลานี้เองซึกาสะก็ได้หนีจากจิโตเซทันที ตัดมาที่บ้านตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองผัวเมียกำลังจัดเตรียมห้องใหม่อยู่พอดีนาซาก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ซึกาสะก็บอกไปว่ามันคือกระทะสำหรับทำทาโกยากิแต่ด้วยความสงสัยอันนี้เองทำให้ซึกาสะแปลกใจกับสามีมากถึงแม้ว่าเขาจะฉลาดเรื่องบริหารแต่ก็ขาดความรู้เรื่องพื้นฐานพวกนี้สินะเธอเลยจะทำทาโกยากิให้ทานแต่ทว่าอยู่ๆนาซาเกิดนึกคึกยังไงไม่รู้อยากทำปาร์ตี้ทาโกยากิซะงั้นจึงไปชวนคานาเมะให้เข้าร่วมด้วยและซึกาสะเองก็ไม่ค่อยสนิทกับอายะมากนักเธอจึงใช้โอกาสนี้ในการตีสนิทกับอายะซะเลย ขณะที่ทั้งสามกำลังคุยเรื่องงานปาร์ตี้นั่นเองจิโตเซะก็เข้ามาเพื่อตามพี่สาวกลับไปเช่นเคยแต่ซึกาสะก็ปฏิเสธกลับเพราะเธอเห็นว่าที่นั่นมันไม่มีเครื่องเล่นเกมเมกาไดรฟ์เลยไม่กลับคือเครื่องเล่นเกมยุคเก่านั่นแหละและด้วยอยากให้พี่สาวกลับบ้านมากๆจิโตเซะถึงกับยอมซื้อเครื่องเล่นเกมนั้นให้เลยแถมจะซื้อเครื่องเล่นอื่นๆอีกเรียกได้ว่าไปให้พี่สาวคนเนี้ยเต็มที่เลยทีเดียวเพื่อให้ได้กลับบ้านแผนหลอกล่อด้วยเกมนั้นมันก็ดูเหมือนจะได้ผลนั่นแหละแต่ก็ได้คุณอายะมาขัดขวางซะก่อนเพราะเธอคนนี้ก็อยากเล่นเกมแบบนั้นเหมือนกันเลยอาสาไปบ้านจิโตเซะแทนขณะที่ทั้งสามพูดเรื่องเกมอยู่นั่นเองคานาเมะก็เห็นโอกาสว่าครั้งนี้มีคนมาเยี่ยมเยอะเลยให้นาสะชวนทุกคนมาปาร์ตี้ทาโกยากิซะเลยแน่นอนคนทำอาหารหรือทำทาโกยากินั้นจะต้องเป็นซึกาสะจังที่เสนออยากทำอาหารแต่ดูเหมือนอายะเนี่ยสิอยากจะหาเรื่องซึกาสะเหลือเกินดันพูดพร้อมหน้ากวนตีนไปว่าคุณซึกาสะเนี่ยทำอาหารได้ด้วยเหรอมาดูดีกว่าจะเหมาะสมเป็นเจ้าสาวนาสะคุงจริงๆหรือเปล่าซึ่งเอาจริงๆนางก็ทำอาหารไม่เป็นเหมือนกันแต่ก็โม้เกทับไว้ก่อนงั้นแหละและไอ้ประโยคนั้นทำให้จิโตเซะรู้สึกว่าเหมือนพี่สาวกำลังโดนดูถูกมากๆเลยพานใส่นาสะไปว่าฝ่ายนี้ตั้งหากที่ไม่เหมาะสมเป็นสามีน่ะทั้งสองเลยเถียงกันไปมาอยู่สักพักจนแล้วจนรอดซึกาสะก็ทำอาหารให้ทานในปาร์ตี้ซะเลยจนกลายเป็นว่าจิโตเซะได้มาร่วมงานปาร์ตี้ทาโกยากิอย่างงงๆซะงั้นส่วนอายะทานอาหารซึกาสะเข้าไปเธอพึงพอใจกับอาหารสุดๆรู้ตัวอีกทีอาหารตรงหน้าก็หมดไปซะแล้ว เมื่อวงปาร์ตี้ทานอาหารอิ่มแปร่และอายะเลยมาชวนเล่นเกม Street Fighter ซะเลยขณะที่ทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนานไปออโรราก็คิดไอเดียรางวัลขึ้นมาได้นั่นคือใครชนะการประลองครั้งนี้สั่งให้นาสะทำอะไรก็ได้พอมีรางวัลล่อตาล่อใจแบบนี้ทั้งซึกาสะทั้งอายะทั้งจิโตเซะมีกำลังใจอยากเล่นขึ้นมาทันทีคู่แรกคืออายะปะทะจิโตเซะเพียงแค่เริ่มเกมมาจิโตเซะก็แพ้ราบคาบซะแล้วแต่ทว่าจิโตเซะขอไม่นับตานี้เพราะจอยมันไม่ดีขอเล่นใหม่ช่างเป็นข้ออ้างสำหรับเกมเมอร์จริงๆอายะก็ยอมให้แข่งอีกก็ได้แต่ไม่ว่าจิโตเซะจะขอแข่งอีกสักกี่ตาเธอก็ไม่สามารถชนะอายะได้เลยฝีมือเธอเก่งโคตรๆคู่ต่อไปอายะปะทะซึกาสะช่วงก่อนแข่งเนี่ยซึกาสะมั่นใจมากถ้าเธอใช้ตัวละครหลักต้องชนะอายะแน่ๆแต่ที่ไหนได้พอแข่งจริงๆกลับแพ้ราบคาบตามน้องเช่นเคยพอแพ้ก็มีอ้างด้วยนะว่าเพราะไม่ได้เล่นนานหรอกจนลืมจังหวะตั้งหากเออข้ออ้างนี้ก็ใช้ได้สำหรับเกมเมอร์นางเลยขอท้าอีกครั้งแต่ครั้งนี้เปลี่ยนเครื่องเกมเป็นแบบรุ่นเก่าคือนางมีแผนจะชนะอีกฝ่ายแบบเครื่องที่อายะไม่เคยเล่นน่ะเป็นไงล่ะนางเอกเรา เมื่อเริ่มแข่งการต่อสู้อีกครั้งซึกาสะก็ชนะช่วงแรกๆอยู่เมื่อเวลาผ่านไปสักพักแป๊บเดียวเท่านั้นอายะเริ่มคุ้นชินกับจอยมากขึ้นเรื่อยๆจนสามารถต่อสู้กันอย่างสูสีจนกระทั่งจังหวะสุดท้ายทั้งคู่ออกหมัดพร้อมกันกลายเป็นว่าเกมเสมอซะงั้น หลังแข่งจบทั้งสองมีชนหมัดด้วยนะเหมือนกับว่าทั้งสองได้แลกหมัดกันด้วยศักดิ์ศรีนักเลงยังไงอย่างนั้นเลยสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครได้รับนาสะเป็นรางวัล ทีนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของงานปาร์ตี้คือทำทาโกยากิระหว่างซึกาสะสอนนาสะทำทาโกยากิเนี่ยทั้งคู่ก็มีโมเมนต์หวานๆทั้งจับมือถือแขนกันนิดหน่อยจิโตเซเห็นดังนั้นก็ดูเหมือนเธอเริ่มยอมรับในตัวนาสะบ้างแล้วและแล้วงานเลี้ยงก็เลิกลากันไปเหลือเพียงสามีภรรยาเท่านั้นขณะที่ทั้งคู่ล้างจานนั่นเองนาสะก็ถามมาว่าถ้าซึกาสะชนะการประลองเมื่อกี้จะขออะไรเขาพอซึกาสะฟังจบปุ๊บนางจูบนาสะทันทีจุ๊บแล้วบอกจะทำแบบนี้ไงล่ะอือหือนี่หรือกลิ่นความรักเอาไม่ใช่นี่หว่านี่มันกลิ่นตด และนี่ก็คือเนื้อหาตอนที่สิบกับสิบเอ็ดพอมาถึงช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมก็อยากรู้ขึ้นมาทันทีเลยว่าคนที่มีความรักหรือแฟนจริงๆเนี่ยจะมีโมเมนต์แบบนี้กันบ้างไหมเอ่ยคือแบบผมสงสัยเนอะทำไมว่าอะไรก็มาบรรยายความโรแมนต์ของแต่ละท่านมาให้ฟังสักโมเมนต์หน่อยได้ไหมเอ่ยก็ถือเป็นการบรรยายของคนที่ชอบแนวรักอะไรแบบนี้แหละสำหรับใครที่ถูกใจช่อง Neko Mimi ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาทำ